สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถ พี พี วี นะครับหรือว่าเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับแล้วก็มีคุณลูกค้าถามหากันมาเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยมีรถเข้ามาที่ร้านเราแล้วนะครับใครที่กำลังมองหาในส่วนของตัวรุ่นนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพและความน่าใช้พร้อมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับหันพามาดูตัวเจ้า FORTUNER นะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สามพัน ตัวท็อปสุดนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time นะครับ Full Time เลยนะฮะเป็นตัวโฉมสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนมาเป็นตัว FORTUNER ปัจจุบันนะครับโฉมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับและอันนี้เนี่ยเป็นตัวเกียร์ออโต้ห้า สปีดนะครับเครื่อง สามพัน ดีเซลนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพส่วนด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับสภาพสวยมากนะครับนี่ถือว่าเป็นรถรุ่นวิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เข้ามาที่ร้านนะครับและนี่ก็เป็นคันแรกของอ่านเหมือนกันนะครับส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวสกู๊ปดักลมนะครับเป็นเครื่อง สามพัน นะฮะค่อนข้างที่จะแรงนะครับการขับเคลื่อนทุกอย่างดีเยี่ยมนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านี่ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็น TRD Sport Cabrio นะครับบอกเลยว่าระบบออปชั่นออปชั่นอะไรทุกอย่างนี้มาครบสำหรับตัว FORTUNER คันนี้นะครับโลโก้นะฮะก็เป็นโลโคเมียมนะครับในส่วนของโคมไฟหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็หลอดใหญ่นี่ก็ยังเป็นฮาโลเจน reflector อยู่นะครับในส่วนของตัวด้านหน้านี่สวยนะฮะมีสเกิร์ตด้านหน้ามาให้นะครับแล้วก็ Daylight นะครับ Daytime Running Light คู่หน้านะครับไฟตัดหมอกตรงนี้มีมาให้พร้อมแล้วนะฮะตัวรถเดิมๆโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้อันการันตีให้เลยนะครับรถสวยหนึ่งรุ่นแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วยของทางโตโยต้านะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็กลุ่มคนที่เล่นตัวนี้นะฮะค่อนข้างที่จะโห ตัวรถนี่ค่อนข้าง คุณลูกค้าน่าจะรู้กันดีนะครับสำหรับตัวนี้นี่ค่อนข้างที่หายากนะครับแล้วก็ความน่าใช้เนี่ยมาเต็มเปี่ยมกับรถคันนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างบ้างดีกว่านะครับ สำหรับส่วนด้านข้างเนี่ยนะฮะเมื่อกี้ลืมพูดไปตรงนิดนึงนะครับมันก็จะมีในส่วนของตัวกระจกงวงช้างนะครับด้านหน้าเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับส่วนตัวล้อนี่เป็นล้อแม็ก TRD นะครับเดิมๆโรงงานเลยขอบ สิบแปด นะครับแล้วก็รัดด้วยยางปี สองพันสิบเก้า นะครับตรงนี้ยางสวยนะฮะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับแค่แม็กแบบนี้ก็สวยแล้วนะฮะนี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับส่วนตัวด้านข้างรถนะฮะก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ TRD Sport Cabrio นะครับแล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะมีตัวกันสาดมาให้นะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยพลาสติกนะฮะโครเมียมนะครับตัวตรงกระจกนะฮะแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับราวหลังคานะฮะพร้อมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับตัวรถเดิมๆโรงงานนะครับคันนี้น่าใช้มากนะครับในส่วนของล้อหลังเหมือนกันนะครับเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับเป็นล้ออลลอยนะฮะ TRD นะครับค่อนข้างที่จะสวยนะฮะตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าน่าใช้น่าขับมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ TRD Sport Cabrio นะครับแล้วก็พวกระบบออปชันอะไรต่างๆนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายมั่งนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับรถครอบครัวนะฮะอีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าถามหากันมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Fortuner โฉมล่าสุดที่กำลังออกมาอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวโฉมนี้นะครับโฉมสุดท้ายนะฮะก่อนเปลี่ยนเป็นตัว Minor Change นะครับโฉมนี้ก็สวยแล้วก็ยังน่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับแน่นอนไม่ตกรุ่นนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายนะฮะแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับแล้วก็มีตัวแผ่นปั๊มนะครับตรงนี้ก็จะเป็น TRD Sport Carnival นะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายนี่นะครับดาบฝาท้ายนี่ก็จะเป็นตัวหนังสือ Fortuner นะครับแบบตัวนูนนะครับโลโก้โลโก้อะไรงี้ครบหมดนะครับ Full Time โฟร์ ดับเบิลยู ดี อ่านี่นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับเดี๋ยวออปชั่นภายในหรือว่าตัวเกียร์ Full Time เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งภายในนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมานะฮะก็เป็นระบบ วี เอส ซี นะครับระบบเพิ่มความเสถียรให้กับสองตัวรถนะฮะในการขับขี่นะครับแล้วก็โลโก้ TRD Sport นะครับตรงนี้ก็ครบหมดนะฮะเดิมๆโรงงานรถสวยนะครับน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งตอนนี้เนี่ยที่กำลัง มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าทำโฆษณาอะไรอย่างนี้ไปนิดนึงแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาได้เลยนะครับคลิปนี้คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับเรามาดูในส่วนของ ห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับหรือว่าเป็นห้องบรรจุสัมภาระก็ได้นะครับสำหรับข้างหลังนี่นะฮะเบาะตอนสามนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับถ้าเกิดไม่มีคนนั่งอะไรแบบนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็นห้องบรรจุสัมภาระก็ได้นะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับใส่ของจุของอะไรนี้ได้เยอะนะครับหรือว่าเราจะให้ลูกเด็กเด็กแดงอะไรอย่างนี้มานั่งโซนข้างหลังนะครับนั่งเล่นของเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับถือว่าเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็สามารถลุยแนวออฟโรดได้ด้วยเช่นกันนะครับค่อนข้างจะครบครันเลยนะฮะตัวบงตัวเบาะอะไรอย่างนี้สวยนะครับเดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเน้นภายในกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็แอร์ตอนที่สามนะครับตรงนี้ก็เย็นนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้นะครับตอนแอร์ตอนสองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงหลังนี่อะไรอย่างนี้นะครับสวยมากนะฮะเดิมๆโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวนงตัวน็อตอะไรอย่างนี้นะครับไม่เคยขยับสักจุดนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับทรงสีอะไรอย่างนี้เดิมๆโรงงานสวยนะครับสำหรับวันนี้ตัว Fortuner นะครับเป็นอีกรุ่นนึงที่น่าใช้มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่าครับเรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับสำหรับสภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เบาะตอนสองกันก่อนนะครับสำหรับตัวเบาะเนี่ยนะครับตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่ามีเอกลักษณ์มากนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับตัว TRD Sport Carnival คันนี้นะครับสำหรับตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เดินด้ายแดงนะครับตัวเบาะทั้งสามตอนนะครับมีเอกลักษณ์ของมันหมดนะครับมันจะเป็นเหมือนอ่าเส้นถักนะครับเป็นลายแบบสวยมากนะครับแล้วก็เป็นเฉพาะของตัวรุ่นนี้เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาในส่วนของรถครอบครัวนะครับหรือว่า พี พี วี เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะครับตัว Fortuner คันนี้นะครับผมรับประกันเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หายากมากนะครับแล้วก็ความน่าใช้เนี่ยมีอยู่ในตัวนี้เกือบครบเลยนะครับในส่วนของตัว เพดานนะครับก็จะมีตัวจอ ดี วี ดี ให้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันอีกอย่างครับที่ถือว่าโอเคเลยนะครับลูกเด็กเด็กแรงนั่งดูพวกการ์ตงการ์ตูนนะครับหรือว่าพวกซีลงซีรีส์อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็แอร์ตอนสองนะครับตัวปรับแอร์เนี่ยตอนสองนะครับเราสามารถปรับได้ที่หลังตัวจอ ดี วี ดี ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้กล้อง pan เก็บให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับตัวคอนโซลหน้าอะไรแบบนี้เลยนะครับคนขับไม่ต้องเอื้อมมือมานะครับทำอะไรให้มันวุ่นวายนะครับเราสามารถปรับนะครับความแรงของแอร์นะครับว่าจะเอาสูงปานกลางนะครับหรือว่าเริ่มต้นอ่านี่ตรงนี้ว่าถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับที่ออปชันที่ให้มาสำหรับตัว FORTUNER คันนี้นะครับภายในไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างนะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้านะครับหรือว่าเป็นตัวของคอนโซลหน้านะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะในส่วนของคอนโซลหน้านะครับจะเป็นสีดำนะครับมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับคอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นตัวจอ ดี วี ดี แบบ touch screen นะครับตรงนี้มี Navigator มาให้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับตรงนี้เล่นงานได้ครบถ้วนเลยนะครับส่วนระบบปรับอากาศนะครับก็เป็นแบบออโต้แล้วนะครับเพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้า องศานะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยนะครับตัวของตัวเล่น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม เนี่ยนะครับหรือว่าตัวของตรงจอ ดี วี ดี เนี่ยนะครับมีการตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับตรงนี้ก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกนะครับมันจะเป็นเฉพาะตัวรุ่นนี้เท่านั้นนะครับเป็นในตัวของ TRD ตัวท็อปรุ่นนี้เท่านั้นนะครับรุ่นอื่นไม่มีแบบนี้แน่นอนนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับความเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ฝั่งขวานะครับกดรับกดวางแล้วก็ระบบคำสั่งเสียงนะครับพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับแล้วก็มีการตกแต่งด้วยลาย Kevlar อีกเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นพลาสติกเหมือนพลาสติกเงินวาวนะครับเงินวาวนะครับแล้วก็ส่วนตัวกระจกนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับส่วนที่มีเอกลักษณ์อีกอย่างนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวแผงข้างประตูนะครับแล้วก็ตัวที่ปรับไฟฟ้านะครับมันจะอยู่ด้านหน้านิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นลายของคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับมีเอกลักษณ์ให้สำหรับตัวรถคันนี้มากพอสมควรนะครับ เรามาถึงในส่วนของตัวหลักๆกันบ้างนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวเกียร์ full time นะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะฮะ ว่า FORTUNER คันนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขับเคลื่อนแบบ on road นะครับหรือว่า off road นะครับตัวเกียร์ full time นะครับเราถ้าเกิดเราขับขี่แบบปกติเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวนะครับขับขี่แบบในตัวเมือง แต่ว่าเราไม่ได้ใน L แบบเข้าป่าอะไรอย่างนี้เยอะนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นตัว H อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาคราวนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งนะครับอย่างเช่นล้อหน้า สามสิบ ล้อหลัง สี่สิบอ่ามันจะเป็นอัตราส่วนแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราเลื่อนมาเป็น แอล แอล นะครับหรือว่าเป็นตัว Off Road นะครับอันนี้ก็จะเป็นล็อกเกียร์ slow นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเกียร์ slow นั่นเองนะครับในส่วนของเกียร์หลักนะครับก็เป็นเกียร์ออโต้ห้า speed นะครับเป็นแบบขั้นบันไดนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับตรงคอนโซลเกียร์นะครับก็จะเป็นตกแต่งด้วยตัวคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับเป็นพลาสติกนะสวยๆเลยนะครับในส่วนของเบาะคนขับนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วย ตัว อักษรนะครับ TRD นะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็เดินด้ายแดงหมดเลยนะครับส่วนภายในห้องโดยสารเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าคันนี้เนี่ยออกมาได้ดีนะครับทำออกมาได้สวยทุกจุดเนียนนะครับภายในสะอาดนะครับความน่าใช้ของรถปี สองพันสิบห้า นะครับคุณลูกค้าที่ไปดูป้ายแดงแล้วนะครับซื้อไม่ทันนะครับตอนนี้มีป้ายแดงมือสองมาขายแล้วนะครับใครที่ซื้อตอนนั้นไม่ทันเนี่ยตอนนี้นะครับคุณลูกค้ามีโอกาสได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานแล้วนะครับใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สามพัน นะครับดีเซลนะฮะห้องเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับในส่วนของคานหน้านะฮะแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับน็อตไม่เคยขยับสักตัวหนึ่งนะครับแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกนะครับแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะตรงนี้ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะฮะดูคลิปนี้แล้วนะครับมาทดลองขับนะครับมาดูตัวรถที่ร้านได้รับรองคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัว FORTUNER นะฮะสุดพิเศษคันนี้นะครับรอให้คุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับใครสนใจหรือว่ากำลังมองหาในส่วนของตัวรุ่นท็อปตัวนี้อยู่นะครับที่ร้านเรานะครับมีรถเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าช้านะครับจองก่อนได้ก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนนะครับคันนี้นะฮะตอบโจทย์ในการใช้งานเกือบทุกรูปแบบนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใคร สนใจนะครับหรือว่าดูไว้ยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับรถสวยปี สองพันสิบห้า นะครับเราดูในส่วนของตัวสภาพรถกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ สามจุดศูนย์ นะฮะตัว TRD Sport Carnival นะครับ สี่ Full Time นะฮะบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับเกียร์ออโต้ห้า สปีดนะครับต้องย้ำแบบนี้ชัดๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นอีกตัวนะครับเป็นรุ่นพิเศษแล้วก็โฉมสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนเป็นตัว FORTUNER ปัจจุบันนี้นะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถครอบครัว พี พี วี นะครับแล้วก็ออปชั่นนะฮะความน่าใช้สักขนาดนี้นะครับคุณลูกค้าผมเชื่อว่าต้องมีคนชอบบ้างแหละตัวนี้นะครับหรือดูไว้แล้วนะครับหรือว่ากำลังมองหารถตัวนี้อยู่นะครับไม่ควรพลาดโอกาสนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ